นี่มันไม่ใช่ความฝัน เออ ชุดเป็นของผู้หญิงหมดเลยเหรอเนี่ย คุณหนูตื่นหรือยังคะ คุณหนูคะ คุณนายบอกว่าวันนี้ได้ไปคุยกับทางโรงเรียนไว้แล้ว ถ้าคุณหนูพร้อม คุณหนูเริ่มไปเรียนได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะคะ ค่ะ เข้าใจแล้ว คุณหนูขาให้ดิฉันช่วยเปลี่ยนชุดไหมล่ะคะ เออ มะมะไม่เป็นไร ก็ได้ค่ะ ขอสักหน่อยละกัน คุณหนูขา จะไร้เดียงสาเกินไปแล้วนะคะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ เล่นอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าตัวผมจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสาวใช้นะ จะว่าไปแล้ว พวกเธอไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนกันเหรอ เอ๊ะ สถานศึกษาเหวินหลาน